บิวมีรถ SUV มานำเสนอผ่อน 8,000 ตลอดอายุสัญญากับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda HRV เครื่อง 1,800 ตัว EL ปี 2015 ราคาขายแค่ 439,000 บาทเท่านั้นเลย ออปชั่นจัดเต็มแค่ไหนไปดูกันค่ะ ด้านหน้าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ค่ะ ดีไซน์สวยๆ มาพร้อมกับไฟ Daytime LED และไฟสปอตไลท์มาให้ครบๆเลย ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานได้ลายสวยๆ แบบนี้เลยนะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างก็มีมาให้ ฟิล์มก็ติดให้ คิ้วกันสาดก็มีให้พร้อม ภายในนี่ใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นคุมโทนสีดำนะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ พวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control ให้ มี Paddle Shift ให้พร้อมเลย เป็นปุ่ม Push Start นะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนเดิมแท้จากศูนย์และ Air Auto เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบาย เบรกโฮเบรกมือก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนี่ดีไซน์สวยมากๆ ด้านหลังดีไซน์สวยมากค่ะ ไฟท้ายเป็น LED สวยๆ แบบนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังและ shark fin มีมาให้พร้อม กล้องมองหลังก็มี built-in มาให้จากศูนย์เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ Honda HRV เครื่อง 1,800 ตัว EL ปี 2015 บิวให้ราคาเป็นแค่ 439,000 บาท ใครอยากได้โปรโมชั่นจัดเต็มรีบโทรมานะคะ